สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Knockout City กันนะคะ เป็นเกมที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อวาน มาดูซิว่าเกมนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง มีฟีเจอร์อะไรยังไงบ้าง Knockout City เนี่ยก็เป็นเกม Dodgeball ก็คือว่าเราต้องคอยเก็บบอล เป็นเด็กเก็บบอลเหรอ แล้วก็ปาใส่คู่ต่อสู้นะคะ แต่ละคนจะมีหัวใจ2ดวง เราต้องทำ KO ทีมไหนที่ KO ถึง 10 ก่อนเนี่ย ทีมนั้นก็จะชนะใน รอบๆนั้นไป เราต้องชนะกัน 2 รอบ ถึงจะ
Word from the bird is some brawlers got beef with each other down in KO City, and I got just the track for them to fight to.
จบ เกม และแล้วเราก็ อยู่แผนที่ Back Alley Brawl นะคะ มาดูกันซิว่าทีมเรามีใครบ้าง บอลพิเศษคือ Cage Ball ก็คือว่า แต่ละแมตช์เนี่ยจะมีบอลพิเศษสุ่มๆกันเนี่ยต่างกัน นะสำหรับตานี้ก็จะเป็น Cage Ball ซึ่งก็คือ ถ้าคู่ต่อสู้โดนปาใส่ก็จะโดนจับเข้าลูกกรง โอเค
Team KO.
สำหรับ Dodgeball เนี่ยสิ่งแรกก็คือเราต้องตามหาลูกบอลก่อน
Round one.
แล้วเกมเนี่ยเราก็จะสามารถกระโดดแล้วก็บินได้ หรือกระโดดแล้วหมุน กระโดดแล้วหมุนอย่างนี้ก็ได้ นี่มีหมุนหลายแบบ ไอ้ที่กระโดดแล้วหมุนๆเนี่ยจะทำให้เรากระโดดได้สูงขึ้น แล้วก็เราก็ต้องเริ่มปาบอลเนาะ นี่ปาไปละ
Gold team takes the lead.
พอโดนปาใส่เนี่ยเลือดก็จะลด พอเลือดครบ2ทีก็จะตาย วินั่นศัตรู เราเห็นลูกบอลอยู่บน เก็บ เราปาบอลได้หลายแบบนะ ถ้าเราหมุนๆแล้วปาเนี่ยก็จะได้เป็น curve ball
It's all tied up.
หรือว่า เดโมไม่ทัน
Blue team takes the lead.
นี่ไงเราพุ่งอย่างนี้ไปชนก็ได้อย่างอันเนี้ย เขา พุ่งอย่างนี้มา ใส่เราเนาะการพุ่งเนี่ยก็สามารถเด้งบอลได้ด้วย คือถ้าเมื่อกี้เนี้ยเรากดรับทันเราก็สามารถแย่งบอล ที่เขาปามาเนี่ยเป็นของเราได้นะ โอเคตอนนี้ทีมเราก็ตามอยู่นะคะก็คือว่า ทีมสีฟ้าเนี่ยเขาทำ KO ใส่ทีมเราไปได้แล้ว4ครั้ง เฮ้ยนี่ไงนี่เป็นความสามารถของบอลพิเศษนะคะ เราจะอยู่ในลูกกรง พอเป็นลูกในกรงเนี่ยเขาก็จะปาเราได้ไปไหนก็ได้
Gold team
เช่น ปาลงบ่อน้ำร้อนเหรอ โอเค เราลูกบอลเราอยู่ตรงนู้นแล้ว ได้เวลาแก้แค้นแล้วค่ะ อ้าว ลูกบอลอยู่ไหน
Yeah.
เนี่ยปาเลย ปาไม่ทันนะคะ มันวุ่นวายมากเลยเนี่ย
Round point. Blue team. Blue team wins.
แพ้แล้วนะคะ เดี๋ยวตาหน้าเนี่ยจะลองโชว์หรือว่านอกจากเราปาบอลเนี่ย เรายังสามารถจะเป็นลูกบอลเองได้ด้วย ซึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นลูกบอลให้เพื่อนเนี่ยเราสบาย แต่มีตาหนึ่งค่ะ เคยเป็นลูกบอลให้เพื่อน นี่ไง เราเป็นลูกบอลให้เพื่อนแล้ว เป็นลูกบอลให้เพื่อนเราเกิดอะไรขึ้นคะ เพื่อนปาเราตกขอบจอค่ะ นี่เราเพื่อนสามารถใช้พลังพิเศษ
The lead.
แล้วเราก็กลายเป็นระเบิดปื้มอย่างนี้ได้ ถ้าแบบแม่นๆเนี่ย
It's all tied up.
นี่ไง กดผิดนะคะ
Blue team takes the lead.
เนี่ยอย่างเมื่อกี้นี้ก็คือการแสดงว่าถ้าเรา reflect ดีพอเนี่ย พอเขาโยนมา เราก็รับบอลได้ แล้วก็รีบปากลับ โอ้เนี่ยโอเค เมื่อกี้เราแลกหมัดกัน
Blue team is pulling way ahead.
เนี่ยแล้วมันก็มีการหลอกด้วยนะ เช่นเนี่ย ถ้าเรากด R ก็จะเหมือนกับว่าเราหลอก เราปา แต่จริงๆ เราไม่ได้ปาโอเคเพื่อน
Double KO.
นี่ไงเมื่อกี้นี้ คือความสามารถพิเศษเมื่อเราเป็นบอลให้เพื่อนเนี่ย เราเพื่อนปาได้แบบพลังเต็มที่นะ ก็จะมีโอกาส
Blue team needs one more point to win the match.
ก็จะ สามารถเปลี่ยนเป็นระเบิดได้ แล้วก็รุนแรง KO ใส่คนอื่นได้นะ นี่ไงรับ แล้วเราก็ เมื่อกี้นี้พลาด คือสิ่งที่ควรจะทำตะกี้เนี่ยก็คือโยนใส่ท่ออันนี้ แล้วมันก็จะ ตาย เพราะว่าเหมือนตกตึกตายเนาะ นี่ไงมุกการเคลื่อนไหวแบบต่างๆ
Blue team wins.
แต่ข้อเสียเมื่อเรากลายเป็นบอลเนี่ย ก็คือว่าทีมอื่นอาจจะมาแย่งก็ได้ แล้วก็กลายเป็นปาตัวเราที่เป็นลูกบอลเนาะ โอเคแล้วแมตช์รีวิวอันนี้ก็แพ้ไปนะคะ แต่ว่าในแมตช์นี้ก็เห็นว่ามันก็จะมีการเคลื่อนไหวแบบต่างๆ การปาบอลหลายๆแบบที่ต่างกัน รูปแบบการเล่นที่แบบว่ามีทั้งรุกทั้งรับ เช่นแบบว่า ตอนรับเนี่ยเราก็ สามารถรับบอลจากคู่ต่อสู้ได้ เราก็รีบปากลับเป็นการเคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้ ถามว่าเกมสนุกไหม ก็สนุก นะคะ เพราะว่ามีความตื่นเต้นดี โอเค เมื่อจบแมตช์เนี่ยเราก็จะสามารถดู stat ได้ อย่างอันนี้ก็ดูว่าเนี่ย เราฆ่าไป5นะ แล้วเราก็โดนฆ่าไป5แล้วเราก็แบบ อ๋อ เราฆ่าคนอื่นไป3ทีตอนที่แบบเราเป็นลูกบอล อ๋อ ลืมบอกไปตอนที่แบบเราเล็งลูกบอลเนี่ย มัน auto lock นะ เพียงแต่ว่าถ้าแบบมีอะไรขวางทางเนี่ย บางทีมันอาจจะเด้งผิดที่ผิดทาง ซึ่งเกมนี้เนี่ยตอนนี้ก็ ฟรีอยู่นะคะ เพราะงั้น มาลองเล่นกันดูค่ะ แล้วสนุกไม่สนุกยังไงก็มาบอกด้วย ส่วนตัวเนี่ยรีวิวไป 7-8 นาทีก็ถือว่าสนุกนะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ เรามาเล่นกันนะคะ